เชิญคุณหมอชลน่านครับ
ท่านประธานที่เคารพ กระผม นายชลน่าน ศรีแก้ว สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขตเลือกตั้งที่2จังหวัดน่านพรรคเพื่อไทย กระผมกราบขอบคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้โอกาสผมได้ อภิปรายในวาระ พิจารณา เรื่องที่กรรมาธิการพิจารณาเสร็จแล้ว ในเรื่องที่2นะครับ ตามที่ สภา ได้มอบหมายหรือตั้งกรรมาธิการวิสามัญขึ้นไปเพื่อพิจารณาศึกษา ถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาแนวทางการป้องกันแก้ไขปัญหาการข่มขืนกระทำชำเรา ตามญัตติที่เพื่อนสมาชิกได้เสนอ ในนามสภาก็ต้องกราบขอบพระคุณคณะกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับผ่านท่านประธานไป ชิ้นงานที่ออกมาเป็นผลการศึกษาผลการพิจารณาของคณะกรรมาธิการ ผม ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับที่ทำให้สภาเราทำงานอย่างมีเป้าหมาย อย่างมีประสิทธิภาพและก็สิ่งที่หวังจะเกิดขึ้นก็คือ ประสิทธิผลที่จะเกิดขึ้น ผลสัมฤทธิ์ที่จะเกิดขึ้นถ้ามีการนำสู่การปฏิบัติตาม รายงานที่นำเสนอนี้ ผมจะขออนุญาตท่านประธาน อภิปราย อยู่ 2-3 ประเด็นครับประเด็นที่ 1 เรื่องการพิจารณาการศึกษา ญัตติที่สภามอบหมายให้ ก็น่าเห็นใจ ท่านกรรมาธิการนะครับ เพราะว่าญัตติที่เสนอไปเนี่ยในวาระรับหลักการของญัตติเพื่อนสมาชิกอาจจะมีคำอภิปราย มีข้อเสนอแนะไปพอสมควร อันนั้นเป็นประเด็นหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะฝากท่านประธานไปยังท่านกรรมาธิการ ว่าท่านได้นำสิ่งที่ เป็นข้อสังเกตข้อเสนอของเพื่อนสมาชิกนำไปสู่การศึกษาหรือไม่เพราะว่านั่นเป็นวัตถุประสงค์ที่เรามอบให้ท่านไป ถ้าไม่ตอบคำถามตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะมีประเด็นที่เมื่อรายงานกลับมาแล้วเนี่ยเพื่อนสมาชิกอาจจะมีการทักท้วงหรือทวงถามในประเด็นเหล่านั้นนั่นเป็นประการแรกสุดครับ ประเด็นที่สองครับ ขอบเขตของการศึกษาพิจารณาเนี่ยก็ขึ้นกับกรรมาธิการว่าจะไปกำหนดขอบเขตอย่างไรผมยกตัวอย่างเช่นรายงานฉบับนี้เนี่ย กรรมาธิการไปกำหนดขอบเขตพิจารณาสองเรื่องหลักๆนะครับเรื่องที่หนึ่งเรื่องสถานการณ์ การป้องกันการแก้ไขปัญหานะครับเรื่องที่สองเนี่ยไปมุ่งเน้นศึกษาเรื่องกระบวนการยุติธรรม สองเรื่องนะครับเพื่อนสมาชิกให้ความเห็นไปพอสมควรแต่เรื่องหนึ่งที่ผมดูแล้วเนี่ยกรรมาธิการได้มุ่งเน้นมากก็คือเรื่องกระบวนการยุติธรรม นะครับได้เสนอเรื่องของการแก้ไข กฎหมายที่เกี่ยวข้องเช่นประมวลกฎหมายอาญา ว่าด้วยเรื่องการข่มขืนกระทำชำเราต่างๆอยู่ในรายงานนี้ ค่อนข้างละเอียดเลยนะครับค่อนข้างละเอียดเลยก็ซึ่งเป็นผลงานที่ดีนะครับเป็นผลงานที่ดี มี ข้อสังเกตแนบท้าย นะครับซึ่งท่านประธานได้กรุณาแจ้งต่อสภาแล้วว่า ในการพิจารณาข้อสังเกตเนี่ยเมื่อกรรมาธิการเสนอข้อสังเกตแล้วในวาระการพิจารณาเนี่ยเราสมาชิกไม่มีสิทธิ์ที่จะอภิปราย นะครับมีหน้าที่จะเพียงว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเท่านั้นถ้าเห็นด้วยก็ส่งไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับไปพิจารณาดำเนินการถ้าไม่เห็นด้วยรายงานนั้นก็ถูกเก็บไว้ที่สภาอย่างเดียว เพราะฉะนั้นประเด็น การพิจารณาให้ความเห็นชอบกับข้อสังเกตเนี่ยส่วนใหญ่สภาจะไม่ปฏิเสธครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่นั่นกรรมาธิการต้องไปเขียนข้อสังเกตที่เป็นข้อสังเกตที่พึงนำสู่ปฏิบัติได้นะครับ ไม่ใช่ข้อสังเกตไปในเชิงข้อเสนอแนะและไปบังคับ ให้ มีผลเชิงการปฏิบัติที่ไม่ชอบ เช่น ยกตัวอย่างครับ เป็นการอนุญาตอนุมัติ ที่มีผลผูกพันโดยใช้สิทธิ์ของสภาเป็นคน ไปสนับสนุน อันนี้ไม่เรียกข้อสังเกตนะครับมันเป็นเรื่องของ วิธีการ ผมดูข้อสังเกตของท่านก็มีความเป็นไปได้นะครับ แต่ว่าลักษณะการเขียนข้อสังเกตนี่อาจจะดูค่อนข้างยากสักนิดหนึ่งนะครับ ดูค่อนข้างยากสักนิดหนึ่ง มีหลายกรรมาธิการท่านประธานครับใช้วิธีการเขียน ข้อเสนอแนะ ไปในเนื้องานของผลการศึกษา ใน ผลการพิจารณา ก็จะเขียนรายละเอียดได้เยอะ แล้วก็ดึงมาเป็นข้อสังเกตที่จะเขียนในเชิงของการมีสภาพบังคับว่าหน่วยงานไหนควรจะทำอย่างไร อันนั้นคือประเด็นที่2ประเด็นที่3ท่านประธานครับผมขออนุญาตเมื่อพิจารณาดูรายงานแล้วเนี่ย ผลจากการศึกษา ขอบเขตการศึกษาที่กำหนดไปผมมีประเด็นที่อยากจะกราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังกรรมาธิการเผื่อว่านำไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ เรื่องสถานการณ์ครับผมพยายามดูแล้วเนี่ย สมาชิกพูดไปเยอะครับ มูลเหตุและปัจจัยที่ไปส่งเสริมหรือไปเอื้อต่อการข่มขืนเนี่ย กรรมาธิการเขียนมาค่อนข้างน้อย เขียนมาค่อนข้างน้อยนะครับ และขณะที่เกิดเหตุเนี่ย การรับรู้หรือการแจ้งเหตุเนี่ยกรรมาธิการไม่ได้วิเคราะห์ให้ดูเลย เพราะสิ่งที่เราทราบขณะนี้คือ สถานการณ์ที่เรารู้อยู่เนี่ยมันเป็นบนยอดภูเขาน้ำแข็งนั่นเอง ลึกๆที่ซ่อนอยู่ใต้นะครับเราไม่รู้เลย เพราะ สังคมไทยเองเนี่ย ไปตราหน้าว่าถ้าใครถูกข่มขืนแล้วเนี่ยเป็นคนที่ด้อยค่า อันนี้คือมาตรการทางสังคมครับกรรมาธิการก็ไม่ได้เขียนในมุมนี้ไว้ด้วยว่าจะแก้อย่างไร ถ้าทุกคนถูกกระทำชำเรานะครับถูกข่มขืนแม้กระทั่งถูกคุกคามทางเพศ ผมไม่แน่ใจว่าภาษาอังกฤษใช้คำว่า harassment เนี่ยเป็นการคุกคามทางเพศหรือไม่นะครับแต่ดูนิยามน่าจะใช่ สามารถที่จะไปบอกได้อย่าง เต็มศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ว่าฉันถูกกระทำนะฉันเป็นผู้เสียหาย แต่ขณะนี้ น้อยมากครับ100 คนเนี่ยไปบอกต่อสังคมแค่2 คน 3 คน ที่ซ่อนอยู่ใต้ๆลึกๆเนี่ย ไม่มีใครรู้ไม่มีใครทราบและประเด็นที่เกิด และไม่มีใครรู้ใครทราบและเป็นแผลเป็นปมอยู่ในใจของคนมากที่สุดก็คือว่า มันเกิดในครอบครัวมันเกิดในสถานที่เป็น อะไรที่ใกล้ๆชมพู่ขายได้มา120 วันแล้วครับ ท่านประธาน นี่คือตัวอย่าง เพราะฉะนั้นประเด็นนี้ผมเองก็ฝากว่า คงไม่ได้หมายความว่ากรรมาธิการศึกษาไม่ครอบไม่รอบด้านครอบคลุมครับแต่เพียงแต่ผมก็ฝากข้อสังเกตแนบไปกรณีถ้าเอาข้อสังเกตกรรมาธิการไปเนี่ยประเด็นเหล่านี้ นะครับถ้าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถดึงมาเป็น เหตุและปัจจัยในการที่จะบอกนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ผมขออนุญาตท่านประธานอีกทั้งนิดนะครับ เรื่องที่สองครับ เรื่องของมาตรการ สมาชิกพูดไปเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของด้านศีลธรรม แต่สิ่งหนึ่งนะครับมีสมาชิกท่านหนึ่งพูดนะครับ ความเสียหายที่เป็นผลแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นจากการข่มขืน เช่นนะครับการตั้งครรภ์ จริงอยู่ครับมันมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องขนาดนี้เนี่ยพอจะอนุโลมนำมาใช้ได้ แต่ถ้ามีข้อเสนอที่ดีนะครับ เป็นหลักปฏิบัติเลยเนี่ย หญิงที่ถูกข่มขืนอยู่วัยเจริญพันธุ์ทุกคนเนี่ยต้องไม่ให้เกิดการตั้งครรภ์ จะทำอย่างไร เช่นให้ยา นะครับ อะไรต่างๆเหล่านี้ก็น่าจะเป็นข้อเสนอไปถ้าเป็นไปได้ผมฝากเป็นข้อเสนอไปด้วยนะครับโรคที่เกิดจากการ ติดต่อทางเพศสัมพันธ์ นะครับอันนี้ก็ต้องมีแนวทางแต่โรคหนึ่งที่ไม่ค่อยพูดถึงคือโรคที่เกิดขึ้นที่เป็นแผลในใจ เป็นโรคจิตโรคประสาทโรคซึมเศร้าต่างๆนะครับตรงนี้เองก็เป็นผลหนึ่งที่คิดว่ารายงานการศึกษานี้ผมเติมเต็มไปถ้าเติมไปจะเป็นประโยชน์ก็ฝากไปด้วยนะครับ อีกประเด็นหนึ่งท่านประธานครับข้อเสนอของ กรรมาธิการ มุ่งหวังว่าจะเป็นวาระแห่งชาติคำว่าวาระแห่งชาตินี่ผมเห็นด้วยนะครับ แต่ประเด็นข้อเสนอที่บอกว่าอยากจะให้มีคณะกรรมการว่าด้วยการป้องกันแก้ไข ปัญหาการล่วงละเมิดทางเพศข่มขืนกระทำชำเราแห่งชาติเนี่ย ผมอยากให้ฝากพิจารณาครับ เพราะในสิ่งที่เรากังวลขณะนี้นะครับรัฐธรรมนูญมาตรา1มาตรา77วรรค3ถ้าท่านไปอ่านดีๆนะครับ มีสิ่งหนึ่งนะครับที่ต้องตระหนักตลอดเวลาและต้องมาบอกกับสภาตลอดว่าท่านทำสิ่งเหล่านี้หรือไม่ ถ้าท่านจะทำอะไรขึ้นมาไม่โดยเฉพาะเรื่องกฎหมายนะครับต้องคำนึงถึงเรื่องที่หนึ่งนะครับ เหตุผลความจำเป็นในการใช้ระบบอนุญาต เรื่องที่สองครับ เหตุผลความจำเป็นในการใช้ระบบกรรมการ ต้องน้อยที่สุดครับ ต้องน้อยที่สุดกรรมการเต็มไปหมด เรื่องที่3ครับ ซึ่งเกี่ยวเนื่องกับของเรามี2เรื่องครับระบบกรรมการที่ท่านเสนอมา แล้วก็ ข้อสังเกตที่ท่านเสนอที่จะไปแก้กฎหมายประมวลกฎหมายอาญาว่าด้วยนิยามของการกระทำชำเราต่างๆแล้วก็เรื่องลหุโทษที่กฎหมายเดิมเลยครับ รัฐธรรมนูญเขากำหนดนะครับว่า ถ้าจะเป็นโทษทางอาญาเนี่ยต้องเป็นโทษเฉพาะกรณีร้ายแรงเท่านั้น ต้องคำนึงด้วยนะครับผมฝากว่าข้อเสนอของท่านเนี่ยมันจะไปขัดหรือแย้งกับบทบัญญัติรัฐธรรมนูญที่มีอยู่หรือไม่ ถ้าจะนำไปสู่การปฏิบัตินะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ฝากประเด็นนี้ด้วยก็แล้วกันนะครับระบบกรรมการไม่ได้เป็นการแก้ไขปัญหาครับ รัฐบาลไทยรัฐไทยชอบตั้งกรรมการมากครับกรรมการนโยบายน้ำแห่งชาติกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ ถ้าจะมีแห่งชาติมาสิ่งที่ท่านเสนอนะครับต้องไปทำกฎหมายรองรับครับถึงจะเป็นไปได้ใช้กฎหมายเดิมไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องไปตรากฎหมายพอไปตรากฎหมายก็เข้าเงื่อนไขที่ผมบอกว่า77วรรค3ท่านต้องไปดูด้วย ว่ามันชอบด้วยหรือไม่นะครับนั่นประเด็นที่ผมฝาก สุดท้ายครับท่านประธานครับด้วยความเคารพครับ ผมเองเห็นด้วยนะครับว่า ควรจะส่งรายงานนี้ และข้อสังเกตแนบท้ายให้กับ รัฐบาลรับไปดำเนินการ แต่ก็ฝากในข้อสังเกตที่ทางกรรมาธิการเสนอมาเนี่ย โดยเฉพาะนิยามของการกระทำชำเราจริงๆผมอยากจะพูดแต่แรกนะครับว่าถ้าเราต้องการให้สิทธิ์สองทางนะครับ มันจะเข้าลักษณะของการเป็นพฤติกรรมเป็นเจตนาหรือไม่ อะไรต่างๆพวกนี้ต้องพิจารณาให้รอบคอบ นะครับ ถ้าจะมีบทบัญญัติลงโทษก็ต้องอาจจะต้องแยกไปแต่อาจจะไม่เขียนในเรื่องเดียวกัน ก็ด้วยความเคารพครับขอบพระคุณท่านประธานผ่านไปยังกรรมาธิการครับท่านทำมาดีมากครับผมขออนุญาตเติมเต็มในสิ่งที่ได้อภิปรายไปขอบพระคุณครับ